โอ้ยครับ กินหมกม่วง สมก่อนนอนครับมื้อเช้าสิเข้าห้องน้ำง่ายๆเนาะ อืม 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 อืมให้มันเปรี้ยวครับ เฮ้ย อืมมื้ออื่นเนี่ย มื้อเช้าเนี่ยมื้ออื่นเช้าเนี่ยหูพ้นแล้วครับ รู้เรื่องเลยมื้ออื่นเนี่ย อืม อืม อันนี้เขาเรียกว่า กระตุ้นระบบ ขับถ่ายยามมื้อเช้าครับมะม่วงเปรี้ยวก่อนนอน ภาษาอีสานเขาเรียกว่า ต้องบอกว่าเข้าห้องน้ำง่ายออกห้องน้ำง่ายเข้าห้องน้ำง่ายครับยามมื้อเช้าครับเนี่ย ผู้ใดขับถ่ายบ่ดีตรงนี้แหละครับ ปี๊ด ขึ้นสมอง อืม